ไม่ต้องจุ๊บเลยหลุดเลย
เออ ไหนดูดิหลุดอ่ะ โอ้ยไอ้สัส
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมพ่อบ้านสายเขียวนะครับผม <coughs> วันนี้ก็ จะมา พาทุกคนไปดู การทำหอยแกงหอยขมของเชฟเต้ยมัน ไปเดี๋ยวเราไปดูเลย การแรกตอนนี้มันกำลังตัดตูดหอยอยู่นะครับผมไปเดี๋ยวไปดู
เชฟเต้ยเชฟเต้ย
เชฟเต้ย ไอเชฟเต้ย
แกไปเลยให้ปาล์ม
เดี๋ยวให้มันไปซื้อเองนะพี่แกง อันนี้ก็ตัดตูดหอยอยู่นะครับ ตัดตูดหอยอยู่ น้ำดำมากเลยนะหอยเมื่อวานที่เราไปงมกัน
นี่ครับวัตถุดิบ มีเครื่องปรุงนะครับวัตถุดิบของเราก็มีนี่
นี่ครับ
ใบชะอมยอดชะอม
กระดาษ
ยอดชะอมนะครับ แล้วก็ นี้ใบชะพู นี่เป็นหอย นี่ก็เป็นพริกแกงแล้วก็กะทิแล้วก็เครื่องปรุงรส
มันก็จะติด ไม่ได้ติดเลยในทีเดียว
นี่พร้อม
ไฟพร้อมด้วยดิไฟพร้อม
ไฟพร้อม ไฟพร้อม
หอยพร้อม
หอยพร้อม
เย็ดกันได้
เฮ้ยยัง อันนั้นน่ะ
อะไร
กระทะ
หม้อ
หม้อมาเดี๋ยวเตรียมหม้อตั้งไฟ เดี๋ยวมาดูกันอีกที เตรียมหม้อตั้งไฟก่อน อันนี้เชฟจำเป็นนะครับไม่มีของอะไรที่พร้อม ไม่มีอะไรที่พร้อมเลยนะ
ต้องล้างทุกอย่าง
ต้องล้างเสมอนะครับผมเชฟนี้ ไป ตอนนี้ก็ตั้งน้ำนะครับ ต่อไปก็จะใส่พริกแกงลงไปนะครับ
ยังเลยยัง ใส่กันได้
จะแดกได้ป่ะก็ไม่รู้
ก็ดูดิเมื่อกี้ดูมาเป็นก้อน นะเดี๋ยวน้ำร้อนๆเดือดๆก็ละลายละลายหมดเลย
เป็นก้อน
เดี๋ยวจะเพิ่งนี่เดี๋ยวมันเดือดมันละลายเอง เห็นไหม
เชฟกระทะเหล็ก แห่งประเทศไทย
อะไรอีก
บวกเลย อ๋อ เดือด เดือดแล้วใส่หอยก่อนหรือใส่ผักก่อนวะ เดี๋ยวน้ำมันก็จะออกจากหอยมันจะมีน้ำออกด้วย ไปจ้าไปจ้าไป
ใส่แล้วครับโอ้โหใส่แล้ว ใส่หอยนะครับผม
หอยหอย
เอาจัดไปตอนนี้ใส่หอยเพิ่มน้ำออกน้ำออกก่อน เอาใส่เข้าไป เรียบร้อยต่อไปก็
รอ
รอ
น้ำน้อยหน่อยได้ปะ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวใส่น้ำที่หลังได้ ไปเดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไป
เดือดเต็มที่เลย
ตอนนี้ก็เดือดเต็มที่แล้วครับผมเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้วก็เริ่มใส่เครื่องปรุงนะครับ อ้าวใส่
ผงชูรสก็โรยไป
โรยครับผมโรยครับโรยเรียบร้อย
ครึ่งห่อ ครึ่งห่อ
ฮะครึ่งห่อเลยเหรอ
ผม
อ้าวต่อไป รสดีครับ
ใครลงคนแรกก็ได้เต้ยนะ
จัดไป
เราก็จะทำการคน
ต่อไป อ้าวยังไม่ใส่อีกเหรอ
อะไรอะ
อันนู้นอะ
อะไรอะ
เครื่องเทศเราเนี่ยอีเนี่ย
ยัง
ไอ้ใครถอดเสื้อลงไปวะ
อ๋อยังนะยัง
ผมเนี่ย
ใส่เกลือไปแล้วใช่ไหม
อะไร
เอาใส่แล้ว โอเคตอนนี้ก็คนนะครับแล้วเดี๋ยวก็เราก็รอสุก คนแล้วเดี๋ยวเราก็รอสุกไป
เอา ใส่อันนี้เลย
ใครวะคนแรกอะที่ลงน้ำอะ
ใส่อะไร เอาใส่ผักเลยครับผม
คนบ้า
นี่
ทำไมเขาทำอะไร
เขาไปงมหอยให้ดู
เขาไปงมหอยให้ดูเมื่อวานเนี่ย เขาไปงมโชว์ก่อนมาดูว่าเอ้ยมีไม่มีเขาก็บอกว่ามี
ใบชะพูครับ ใบชะพูใบชะพู
ตัวใหญ่ด้วยใบชะพูนะครับต่อไปใบชะพูนะมัวตะฝอย
เขาก็ช่วย พวกมึงงม
เฮ้ยไม่ได้ช่วยครับเขาไปงมให้ดูเฉยๆแล้วเขาก็ขึ้น
เราก็ได้ทำการคน
นี่ครับใส่เมื่อกี้เราใส่ชะอม ใบชะพูนะครับใบชะพูนะครับภาคกลางเขาเรียกใบชะพูนะ ใส่ชะอมกับใบชะพู
แต่ดูแล้วน่าจะใส่น้ำอีกหน่อยนะ
น่าจะใส่น้ำอีกหน่อยว่าน้ำไม่พอ ว่าแล้ว เมื่อกี้เราใส่ผงนัวไปกับรสดีนะครับผม
ได้ใส่ปูอีก
น้ำปลาเราจะแทบไม่ต้องใช้เลยนะน้ำปลาเพราะเราใส่เกลือไปแล้ว กะทิจะพอป่าวะเนี่ยดูสีดิ กะทิพอป่าวะเนี่ย
อ๋อ พริกแกงไงดิ
พออยู่มั้งเนาะ
กะทิไม่เท่าไหร่พริกแกง
โอเคใส่น้ำไปหน่อยนะครับปึ๊บ โอเคพอ ไปเดี๋ยวเราปิดฝามารอดูส่วนสุก ปิดฝา นะครับใส่กะทิเพิ่มนะครับผมเพิ่มเติม ไปใส่กะทิเพิ่มเติมมาแล้วนะครับแล้วเราก็ใส่ ไอ อันนี้นะครับเขาเรียกว่ายาตัวอร่อยนะครับผม
ผัก
ตัวอร่อย เป็นสูตรลับของเชฟเต้ยเขานะครับ
อุ้ยพาย
เขาได้มาจากเขาได้มาจากไหนนะ
อะไร
ไอตัวเนี้ย
ได้มาจากไหน ได้มาจากหลังบ้าน
<laughs> หลังบ้านนะ จัดไป โอเคไปเดี๋ยวไปรอดูตอนสุกเฮ้ยชิมก่อนชิมก่อน ชิมก่อน
เป็นไง
เป็นไง เป็นไง
พอแล้วเนี่ยแกลองดิ
พอเหรอไหนมาชิมดิ
มึงว่าพอแล้วป่ะ รับน้ำปลาอีกสักหน่อย จะน้ำปลา
พอ
เก็บแล้วเนาะ
แล้ว ได้เค็มแล้วได้แล้วได้รสชาติแล้วเดี๋ยวก็รอสุกก็จบแล้วกะทิทั้งสองกล่องแล้ว
มันสุกแดงนานแล้ว
โอเคไปเดี๋ยวเรารอดูตอนให้กะทิมันนั่นนอน
รอให้มันเดือดก่อนดิ
โอเคครับไปเดี๋ยวรอดูตอนเดือดเอาครับสุกแล้วนะครับผม
นู่นต้มจนผักยุ่ยเลย
ตักแล้วครับโอ้ผักยุ่ยเหรอใช่เปล่า
ก็ดูดิเนี่ย ตุยเลย
แกงหอยนะ แกงหอยขมครับที่เรางมกันมาเมื่อวานนี้
หนึ่งถ้วย
หนึ่งถ้วย แล้วตัวนี้นี่ตุ๋นไว้ก่อนนี่ตุ๋นไว้ก่อนนี่ตุ๋นไว้ก่อน
น้ำจะแห้งนะ
โอเคไปลองเอานู้นไปชิมไป ลองนู้นไปชิมต่องานของเชฟเต้ยนะครับไล่ให้ชิมเลยเป็นไงครับ
พ่อหน่อยดิ
เป็นไงครับ
ได้
ได้นะ ไหนครับ
ได้เวลาจุ๊บหอย
มึงมานั่งกินอะไรที่นี่เขาเลยเนี่ยฮะ
ทำไม
ไปหน้าบ้านนู้นไป
หน้าบ้านไหน
หน้าบ้านกูอะ
ไปเดี๋ยวไป
ไปครับผมโอ้โหใจที่ไป
ไม่ต้องจุ๊บเลยหลุดเลย
ไหนดูดิหลุดอ่ะ โอ้ยไอ้สัตว์ ไป มาแล้วครับ แกงหอยพร้อมเสิร์ฟนะครับ มาแล้วแกงหอยนะครับ แกงหอยขม เดี๋ยวลองจุ๊บก่อนนะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน ลองจุ๊บก่อนตัวแรก
น้ำจะไหม้นะมึง
เฮ้ยจุ๊บง่ายจริงว่ะเฮีย หลุดเลยอ่ะทีเดียวหลุดเลยครับ เฮ้ยทิ้งเป็นที่ เอาถุงมาดิ
เนี่ยถุงเนี้ย
ถุงมา อร่อยว่ะ ใช้ได้เลย
เนี่ย เมนูตอนเย็นแกดู
เดี๋ยวเมนูตอนเย็นอะไร
เนี่ย
ไหน เฮ้ยนั่นมันปลาสวายนี่หว่า
อย่าไปยุ่งหอยกับปลาไม่ถูกกัน
นี่หอยกับปลาไม่ถูกกันครับผม หอยกับปลาไม่ถูกกันนี่แบกปลาไปเลยเว้ย มันมีปลาตัวหนึ่งว่ะ
แบกไปแบกกลับไม่ทำเมื่อกี้
ทีเดียวเลยนะ ฮะ จุ๊บเดียวจุ๊บง่าย นี่เป็นผักเปื่อยเลย ขอตัวน้ำทีก่อน
บ่สนปลากันเลยเหรอ เศร้า
ทำไม ปลา
ไม่มีใครสนปลาเลยเหรอ
อร่อยใช้ได้
ให้ตุ้ยมาตักกูดิ
ให้ตุ้ยออกมาตักดิ นี่นะครับจะอมใบชะพูแล้วก็ น้ำมันนะ อร่อยว่ะ อร่อยมาก ฝาตันๆนะ พอมันโบกปุ๊บมันดูดยากเลยว่ะ
ไหน
แต่มันก็ไม่ยากครับดูดง่าย มันอร่อยจริงๆอะ ธรรมชาติของธรรมชาติ ไปงมมาเมื่อวานนะครับผม หลุดหอย โอเคครับ <coughs> โอเคนะครับผม ใคร
หิวอะ
ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็ประวานสายเขียวฝาก กดติดตามกันด้วยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ช่วงนี้ทำคลิปบ่อยครับผมติดตามไปเลยว่าเราจะไปทำคลิปอะไรต่อไปก็ รอชมเลยครับ
ขอกินมาก